แฟนใครง่วงตอนขับรถทำตามนี้ค่ะหนึ่งหาอะไรใส่ปากเขาค่ะ เนี่ยค่ะ ปากเขาจะได้ไม่ว่าง วิธีที่สองพูดเรื่องผู้หญิงค่ะ พี่คะปื้มเห็นสาวคนหนึ่ง ดี เอ็ม มาหาเขาคือใครหรอ
ไม่มีนี่ใครอ่ะ
มีผู้หญิงที่ใส่เสื้อสีขาวอะค่ะ ที่พี่ไปกดไลค์ให้เขาอะค่ะ
นี่สีขาวก็นี่ไง
ไม่ใช่สีขาวแขนกุดอะค่ะทำไมพี่ไม่กดไลค์ให้ปื้มอะค่ะทำไมพี่ถึงไปกดไลค์ให้เขาอะเนี่ยทำไมพี่ไปกดไลค์ให้ผู้หญิงอะรูปล่าสุดอะทำไมไม่กดไลค์ให้ปื้มอะ
ฮะบ้าไม่มี
เนี่ยมีเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไม่มีเธอทำอะไรของเธอเนี่ยหายง่วงอะไรเงี้ย
วิธีที่สามร้องเพลงค่ะ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำตะนองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
พอแล้วหนูโห
ลอยลอยกระทง ก็ปื้มเห็นพี่ง่วงอ่ะ
รำคาญโอ้โห
ใครมีวิธีแบบไหนอีก คอมเมนต์มาได้นะคะ